ห้านาฬิกาสิบสองนาทีมาติดตามข่าวพาดหัวในเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายนกันก่อนนะคะเริ่มต้นจากพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยว่าได้รับรายงานล่าสุดว่าตำรวจพบตัวนายสันติภาพเพ็งด้วงคนขับรถของนายเอกยุทธ์อัญชันบุตรนักธุรกิจชื่อดังที่หายตัวไปตั้งแต่เมื่อวันที่ หก มิถุนายนแล้วนะคะเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการสอบสวนทั้งเรื่องของจุดเกิดเหตุและมูลเหตุต่างๆโดยตั้งประเด็นทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องส่วนตัวค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรได้อนุมัติตามที่คณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในภูมิภาคหรือกรอภูมิภาคได้เสนอของงบประมาณสนับสนุนโครงการในสี่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท สิบสาม โครงการเช่นการตั้งศูนย์นวัตกรรมแปรรูปข้าวไทยการสนับสนุนพัฒนาโครงข่ายคมนาคมและระบบโลจิสติกส์และโครงการโครงการขยายช่องทางการจราจรจากสองเป็นสี่ช่องทางค่ะ คณะกรรมการคัดเลือกโครงการบริหารจัดการน้ำวงเงิน สามล้านห้าแสนล้านบาทได้เปิดเผยผลการเปิดซองประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำทั้ง เก้า แผนงานว่าบริษัทกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี Power China เจ วี ชนะไป ห้า แผนงานเม็ดเงินรวม เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทขณะที่ K-Water ชนะไป สอง แผนงานงบประมาณรวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทส่วนกลุ่ม Loxley และกลุ่ม Summit เอส ยู ที ได้รายละ หนึ่ง แผนงานวงเงิน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทและ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทตามลำดับค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ตั้งนายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่เป็นคนกลางรวบรวมข้อมูลโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลจากหน่วยงานต่างๆทั้งการจ่ายเงินให้เกษตรกรรายได้จากการระบายข้าวปริมาณข้าวในสต็อกของรัฐบาลเพื่อให้ข้อมูลของทุกหน่วยงานเป็นไปในทิศทางเดียวกันและแจ้งให้สาธารณชนรับทราบค่ะ นายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้เปิดเผยรายชื่อผู้ครอบครองรถหรูที่ต้องสงสัยทำผิดกฎหมายอย่างเป็นทางการแล้ว สี่ร้อยแปดสิบแปด รายเป็นรถจดทะเบียนในต่างจังหวัด สี่ร้อยสิบเจ็ด คันและกรุงเทพ เจ็ดสิบเอ็ด คันเตรียมเรียกผู้ครอบครองเข้าให้ข้อมูลและเริ่มตรวจเอกสารวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ก่อนเริ่มตรวจสภาพรถในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิมายาโคตมียืนยันว่าพระมิสุโอะคเวสโกเจ้าอาวาสวัดป่าสุนันทวนารามอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีได้ลาสิกขาบทไปเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนและเดินทางออกจากประเทศไทยไปแล้วเบื้องต้นได้รับการยืนยันว่าสาเหตุมาจากปัญหาด้านสุขภาพจากอาการป่วยด้วยโรคเบาหวานต้องการวางมือเพื่อพักผ่อนและกลับไปช่วยงานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปิดท้ายกันที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสามร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้บุกตรวจค้นบ้านเลขที่หนึ่งร้อยแปดซอยหทัยราษฎร์สามสิบเก้าเขตคลองสามวาหลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการลักลอบเลี้ยงสัตว์ป่าหายากเพื่อจำหน่ายจำนวนมากซึ่งตรวจค้นพบว่ามีสัตว์ป่ากว่าสองร้อยตัวมีสิงโตถึงสิบสี่ตัวเบื้องต้นพบว่าส่วนใหญ่ลักลอบนำเข้ามาจากต่างประเทศและเลี้ยงส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ เอาละค่ะพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามภัยสำหรับผู้หญิงกันค่ะ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดีขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 โมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
หมูอะไรมันนุ่มจังเลยคะ
หมูคุโรบุตะ
หมูอะไรนะ
คุโรบุตะ
อะไรนะ
คุโรบุตะ
อะไรนะ
พ่อตื่นหรือยังเนี่ย
เนื้อนุ่มหอมฉ่ำเมนูไหนก็อร่อยถ้าเป็น
หมู
คุโรบุตะ
ถูกต้อง
จาก ซี พี
ฮัชฮัช ฮัช มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว
งานเลยเราจ่อยเลย
มิสุมารุให้
ง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม
ป่านนี้คงกอดกันแล้ว
ได้ข่าวพี่ไปทำงานที่กรุงเทพมาใช่ไหม
ใช่
เป็นไงตายแล้วใช่ปะ
ถูกต้อง
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
ห้านาฬิกาสิบหกนาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะเช้าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับภัยที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงซึ่งปัจจุบันเยอะเหลือเกินเป็นข่าวหน้าหนึ่งรายวันเลยทีเดียวนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้กำกับการห้ากองบังคับการตำรวจสันสันติบาลหนึ่งนะคะและผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยผู้หญิงพันตำรวจโทโชติวิเชียรวิเชียรโชติค่ะสวัสดีท่านรองผู้กำกับนะคะเห็นเขียนหนังสือน่าอ่านทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของภัยผู้หญิงเนี่ยนะคะทำตำรวจมาสิบเจ็ดปีสงสัยเจอแต่ภัยส่วนใหญ่จากผู้หญิง
ครับ
ใช่ไหมคะ
ตอนเขียนหนังสือนั้นสิบเจ็ดปีตอนนี้ยี่สิบ
กว่าปีแล้วค่ะ
เขียนตั้งแต่ปีสี่แปด
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงนี่เยอะมากเลยใช่ไหมคะท่านรอง
ครับ
ค่ะส่วนมากจะเป็นประเด็นไหนมากที่สุด
พาดหัวข่าวกับทุกวันนะวันนี้วันนี้เห็นไหมฮะมีแล้วเรื่องภัยแท็กซี่
ใช่แท็กซี่ข่มขืนผู้หญิงอีกแล้ว
และที่เป็นข่าวดังๆเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่
ปัดคอ
ครับภายในลานจอดรถก็เสียชีวิตไปก็เป็นเรื่องน่าเศร้ามาก
ค่ะค่ะแปลว่าส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของคดีข่มขืนกระทำชำเรา
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วพวกนี้มันเป็นภัยที่รุนแรงร้ายแรงแล้วก็ทำร้ายจิตใจมีผลกระทบต่อสังคม แต่ถ้าสถิติว่าตัวเลขที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมากที่สุดก็พวกล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋าแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวดัง
อ๋อโอ้ยยังเคย ยังเคยโดนล้วงโดนโดนกรีดกระเป๋าที่วัดพระแก้ว
ครับ ครับ
ค่ะอันนั้นคือเจาะจงเฉพาะผู้หญิงไหมคะหรือจริงๆแล้วทั่วไป
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเพราะว่าใช้กระเป๋าสะพายไงฮะครับ
อ๋อ อ๋อเออนะเราขนของสัมภาระขนดอกมงดอกไม้แล้วก็สะพายกระเป๋าไว้ข้างๆนี้มือเบาสุดขีดเลย
ครับ ใช่ใช่ ครับ
กรีดไปได้โทรศัพท์ไปหนึ่งเครื่อง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋านี้เป็นอันดับหนึ่งอันดับรองรองลงไปล่ะคะเป็นอะไรบ้าง่
อันดับหนึ่ง เอ อลวนลามบ้างอนาจารบ้างบนรถเมล์รถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ค่ะ รถตู้
ก็มีครับ
อืม
แต่รถตู้อาจจะน้อยเพราะว่า คนร้ายไม่สามารถจะหลบหนีได้ได้ง่ายไงฮะแต่ว่าถ้าบนรถสาธารณะรถเมล์รถประจำทาง
เดินไปเดินมาอ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
รถไฟฟ้าเงี้ยเขาสามารถ
ค่ะ
หลบหนีได้ง่ายเวลาถูกจับได้หรือถูกตรวจสอบพบ
ส่วนมากจะสัมผัสจับต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็มีช่วงหลังๆเห็นไหมฮะที่ว่าสำเร็จความใคร่เลยอ่ะ
เออ แต่มันก็มีมานานแล้วนะตั้งสมัยเป็นนักเรียนเนี่ยบนรถเมล์เนี่ยเคยเพื่อนนี่เคยโดน
ฮะ ครับ ครับ
ผู้ชายสำเร็จความใคร่บนรถเมล์
ครับ
เราเป็นนักเรียนเราก็ตกใจเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองที่โดนเยอะคือลวนลามทางเพศ
ใช่ครับใช่ครับ
อันดับต่อต่อมา
เอ่อคงไม่ได้มีการทำสถิติไว้ขนาดนั้นฮะแต่ว่าจริงๆก็คือลักษณะแบบเนี้ย
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
ภัยที่มันเป็นโทษโทษเล็กๆน้อยๆจำคุกไม่กี่เดือนอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ลหุโทษจำคุกหนึ่งเดือนเงี้ยเกิดมาก
อืมอืม ค่ะ
พวกสำเร็จความใคร่โชว์อวัยวะเพศตามที่สาธารณะโรงเรียนหญิงอะไรเงี้ยบ่อยใช่ไหมฮะครับ
อ่าฮะ อ่าค่ะค่ะเอ๊ะถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนั้นเราควรจะทำยังไงคะ
เอ่อถ้าเป็นระยะที่อยู่ในระยะไกลนะฮะ
ไกลอ่าไกลค่ะ
รีบทำตัวให้ห่างออกจากพวกนี้ไว้ก่อนนะครับ
เดินหนีไปเลย
ครับ
วิ่งหนีไปเลย
แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้ง
ค่ะ
ประชาชนที่อยู่แถวๆนั้นก็ได้หรือว่าถ้ามีโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปพวกนี้เอาไว้แล้วก็แจ้งความมันก็จะมีหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปจับได้ครับ
ค่ะ อื มค่ะค่ะเอ่อถ้าอยู่ระยะประชิดตัวทำอะไรได้บ้างเช่นแบบ
เอ่อรีบรีบหนีดีที่สุด
มามาสำเร็จความใคร่อยู่ถูไถอยู่ข้างๆตัวเรา
หนีดีที่สุด
เดินหนีไปเฉย
ทำยังไงให้ให้เราตัวเราพ้นออกไปจากระยะที่เขาสามารถทำร้ายได้นะครับสิ่งที่ผมพยายามพูดบ่อยๆเนี่ยคือว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถป้องกันได้เนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราจะไม่เกิดภัยเลยนะฮะ
ๆอ๋อ อ่าอ๋อแม้
ครับ แทบจะไม่ต้องไปฝึกเรียนป้องกันตัวหรือว่าต้องมีอาวุธอะไรเลยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราปลอดภัยนะครับ
ค่ะค่ะ เออเอาอย่างบนบนบนรถเมล์เราจะป้องกันตัวได้ยังไงอะท่านรอง
คือหลักๆก่อน
อ่าค่ะ
นะครับการป้องกันภัยเนี่ยมันคือหลักแห่งความปลอดภัยต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าคุณสามารถเรียนรู้ที่จะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงสามสถานการณ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์รอดเลยนะครับ สถานที่เสี่ยง
อือฮึ
บุคคลเสี่ยง
ค่ะ
เวลาเสี่ยง
เวลาเสี่ยงอ่าสามอย่าง
ครับ ใช่ครับ
เอาอย่างที่เสี่ยงมีที่ไหนที่เสี่ยงบ้างคะ
สถานที่เสี่ยงนะครับ สถานที่เปลี่ยว
เปลี่ยว
ครับเปลี่ยว
อืมไม่ควรจะเดิน
แน่นอนในในซอยเปลี่ยว
แม้ว่าจะกลางวัน
แม้ว่าจะเป็นกลางวันถ้ามันไม่มีคนนะครับก็ถือว่าเปลี่ยวแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดเดินจำเป็นต้องเดินทำไงคะ
เอ่อถ้าจำเป็นต้องเดิน
ไปบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ มันมันมันจะมีก่อนเดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาต
อ่าอ่าได้ได้อ่าได้ได้
ว่าไปตาม step ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
เป็นสถานที่เปลี่ยว
สถานที่เสี่ยงก่อนนะฮะ
อ่าเสี่ยง
สถานที่ท่องเที่ยวพวกน้ำตกบ้างชายทะเลบางทีชอบไปพลอดรักกันริมทะเลอย่างเงี้ย
อ่าฮะค่ะ
ก็เสี่ยงเปลี่ยวแล้วนะครับ
อืมอืม
แล้วก็เวลาเสี่ยงก็คือว่าส่วนใหญ่จะเป็นเวลากลางคืนเพราะว่าแสงสว่างไม่มีนะครับ
ค่ะค่ะ
อาชญากรมันก็ชอบแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็บุคคลเสี่ยงนะครับบุคคลเสี่ยงบางทีเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนแปลกหน้านี่เราจะไม่อยากจะ
ค่ะ ไว้วางใจอ่าใช่ค่ะ
เข้าใกล้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วภัยที่เกิดขึ้นมากๆสำหรับภัยข่มขืนนะครับคนใกล้ชิด กลับเป็นคนที่กระทำการข่มขืนมากกับผู้หญิงมากที่สุดนะครับเป็นเพราะเราไว้วางใจมากเกินไปเป็นไปได้
มากที่สุด อ๋อ คนใกล้ชิดเช่นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกต้องครับเพราะอะไรครับบางครั้งเราเราไปอยู่กับคนเหล่านี้ในสถานที่ที่ผมถือว่าเสี่ยงด้วยนะห้องพักของเพื่อนชายนี่เสี่ยงที่สุดนะครับ
อ๋อ ค่ะ ระโหฐานเอ่อ
ครับ
อยู่กันสองต่อสอง
ปิดมิดชิดไม่สามารถจะมองเห็นได้หรือว่าคนตะโกนก็ไม่มีใครได้ยินอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสถานที่เสี่ยงนะครับ
อืมอืมค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ควรจะไว้วางใจเพศตรงข้ามเลย
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้เบื้องต้นคือถ้าไม่ใช่สามี ไม่ใช่
ครับ
ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่พ่อ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ญาติสนิทจริงๆนี่ก็ไม่ควรจะไว้วางใจ
ใช่ครับ ญาติสนิทยังลวนลามลูกลูกสาวหลานสาวเลยถ้าเป็นพวกติดยาขี้เหล้าเมายาเล่นการพนันอะไรพวกนี้ก็ไว้ใจไม่ได้อีกเหมือนกัน
อืม เออ ค่ะ อ๋อแปลว่าถ้ามีปัจจัยเสี่ยงในบุคคลคนนั้น เช่นอย่างที่ท่านรองบอกคือถ้ามีมีปัจจัยเสี่ยงเรื่องยาเสพติด เรื่องติดเป็นพวกผีพนัน พวกอะไรนี้ก็คือไว้ใจไม่ได้อยู่ดี
ถูกต้องครับ
อ๋อ เพราะอย่างคุณแม่ก็ต้องช่วยดูแล
ใช่ผู้ปกครองต้องดูแลเพราะเด็กๆบางทีวุฒิภาวะเขายังไม่ถึงที่จะสามารถระวังป้องกันพวกนี้ได้ครับ
ด้วย อ๋อ ค่ะ ตัดสินใจได้เออเพราะว่าเขาเห็นก็เป็นนี่พ่อ นี่ปู่
ใช่ครับ
นี่ตา นี่ลุง เด็กก็มีความไว้วางใจอ๋อปรากฏว่าอันตรายมาก
ครับ ใช่ครับ อันตรายครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นต้องไปในที่เหล่านั้น เราสามารถป้องกันตัวได้ไหมคะ
ครับ เอ่อมันจะเป็นแล้วแต่สถานที่เลยซึ่งที่ผมเขียนเคยเขียนไว้ในหนังสือเนี่ย
เออ ค่ะ
สถานที่ที่คนพลุกพล่านเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่มีทางถูกข่มขืนแน่นอนใช่ไหมฮะใน
อืม อ่าดูเหมือนปลอดภัยอ่าใช่ใช่
ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะถูกล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋าใช่ไหมเพราะว่า
อ่า เออใช่ใช่ใช่ คนมันแน่นอ่าค่ะค่ะ
ผู้คนเบียดเสียดนะฮะ แต่ถ้าสถานที่เปลี่ยวเช่นห้องพักเพื่อนชายบ้าง
ลานจอดรถ
โรงแรมลานจอดรถอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเปลี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสถานที่เสี่ยงละ
เสี่ยง อ่า
นะครับเพราะว่าแสงสว่างก็ไม่ค่อยมีแม้กระทั่งกลางวันใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็มันจะมีซอกมีมุมมีเสาอะไรเยอะแยะไปหมด
อ่า มีรถหลายๆคันบังอยู่แล้วยามก็ไม่ได้อยู่ทุกมุม
ครับ เดี๋ยวนี้ลดลดค่าใช้จ่ายพวกบริษัททั้งหลายนะครับ
อ่าใช่ มียามนิดนึงค่ะ
ใช่ ผมว่าจริงๆแล้วผู้บริโภคควรจะต้องช่วยกันรณรงค์นะว่าเราจะไม่ใช้บริการห้างพวกนี้ที่ไม่มีระบบรปภที่มากพอสมควร
อ่าที่เข้มข้นหน่อยนะคะ
ครับ ก็ต้องช่วยกันแอนตี้ทางสังคมด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อ อย่างเดี๋ยวเราจะกลับมาถามกันต่อ ประเด็นเดิมก็คือว่าถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ในนั้น เราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้าง พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
รายการชีวิตชีวาขอเชิญแฟนรายการมาร่วมปรับสมดุลเสริมภูมิต้านทานพร้อมสูดอากาศบริสุทธิ์ณภูธาราฟ้ารีสอร์ทวังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานกับกิจกรรมดีๆที่รวบรวมหลากหลายวิทยากรชื่อดังมาให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ แปด หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า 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 หนึ่ง
เชื่อไหมผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
นวัตกรรมของเครื่องดักจับยุง Black Hole in a Day ปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุงร้าย ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย หลอดไฟดักจับที่ทนทาน Black Hole in a Day แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
พบกับทุกเรื่องราวที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขในรายการ Happy Life กับคุณหรีด ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
แจวอังคารนี้ชวนไปนมัสการพระพุทธรูปปางพยาบาลหนึ่งเดียวในไทยค่ะ อยู่ที่ไหนไปกับเรานะคะ แจ๋ว เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
การปวดหัวปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้ออ่อนเพลียง่าย สิวขึ้นง่ายหรือผิวหนังแห้งกร้านเนี่ยนะคะ สาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากระบบทางเดินอาหารที่ไม่แข็งแรงไม่สมดุล ซึ่งจะส่งผลกระทบไปถึงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรา แต่สิ่งนี้สามารถป้องกันและแก้ได้ค่ะ ด้วยการรับประทานอาหารที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดและก็ง่ายที่สุดเลยค่ะ โดยอาหารที่จะสามารถช่วยสร้างเสริมระบบภูมิคุ้มกันในระบบย่อยอาหารของเราก็จะมีอย่างเช่นโปรไบโอติกซึ่งคือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่นโยเกิร์ตพรีไบโอติกคืออาหารโดยตรงของโปรไบโอติกในร่างกายของเรา ซึ่งพบได้ในผักผลไม้บางชนิด และใยอาหารจากถั่วต่างๆ สารอาหารเหล่านี้เนี่ยนะคะจะไปช่วยส่งเสริมและปรับสมดุลระบบการย่อยอาหารของเราให้ดีขึ้น และจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราดีขึ้นด้วยค่ะ มาเรียนรู้วิธีการรับประทานอาหารที่ถูกต้องด้วยกันนะคะ ในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติ แล้วพบกันนะคะ
พบนักโภชนาการกับเราได้ด้วยนะคะ และขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะกรมประชากรมชลประทานนะคะ จะจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีเลขสวยทีเดียว หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันสถาปนากรมชลประทานขึ้นวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนที่กรมชลประทานสามเสนกรุงเทพค่ะ จะมีพิธีเปิดงานในวันที่ สิบสาม มิถุนายนตอน เก้าโมงครึ่งนะคะ จัดงานครั้งนี้ก็เป็นการเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทาน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็มีเป้าหมายเพื่อราษฎรจะได้มีน้ำกินน้ำใช้เพื่อการเพาะเพาะปลูกแล้วก็ส่งผลให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยซึ่งระบบชลประทานของเรานี่ก็เรียกว่าติดอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนี่ต้องเรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยอ่ะกลับมาคุยกันต่อท่านรองผู้กำกับยังอยู่กับเรา กรณีของน้องยิ้มนี่จะยกตัวอย่าง
ครับ
อย่างนั้นเนี่ยคือ คือเขาอาจจะน้องเขาอาจจะไม่ได้ทันระวังตัวมันเหมือนกับจำเป็นที่มันคือใช้ชีวิตมันกับดึกก็ต้องอยู่อย่างนั้นมันจำเป็นที่จะต้องไปใช้ชีวิตแบบนั้นคือต้องไปซื้อของแบบนั้นอย่างนั้นเนี่ยเราเราสามารถป้องกันตัวได้ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับเอ่ออันดับแรกพอเรารู้นะครับว่าลานจอดรถคือสถานที่เสี่ยงเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็จะต้องรู้ว่าเมื่อเราอยู่ตรงนั้นเราเราต้องเตรียมตัวป้องกันระวังภัยยังไงนะครับเช่นสมมติว่าเราจะเป็นเอ่อออกจากห้างแล้วเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้างกุญแจรถเนี่ยสำคัญใช่ไหมเตรียมไว้ก่อนเลยใช่ไหมครับหนึ่งสองคือห้ามเด็ดขาดที่จะใช้โทรศัพท์
ค่ะ ห้างอ่าฮะ ต้องเตรียมหยิบเลยอ่า ฮะค่ะ อ๋อคุยไปเดินไปอ่าฮะค่ะ
โทรคุยกับเพื่อนนะครับเล่นไลน์กันแล้วก็ไม่สังเกตอะไรรอบข้างเลย
อืมอืมอืม
สำคัญที่สุดคือต้องสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบข้าง
ดับมองซ้ายมองขวาใครตามหลัง
ครับ ระยะไกลด้วยเลยนะครับต้องมองไปไกลๆเลยว่าระยะ
ค่ะ
ห้าสิบเมตรข้างหน้าเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่ามีเสามีมุมอะไรตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราสังเกตสถานการณ์ไว้ก่อนเนี่ย
อือ ฮึ เออ ค่ะ
เราจะ เราจะไม่ถูกคนร้ายจู่โจมเข้าประชิดตัวไงฮะ
ง่ายใช่ไหมคะคือดูดูทางหนีทีไล่ไว้ด้วยอ่า
ใช่ครับ ใช่อย่างเช่นสมมติว่าเดินผ่านเสาเนี่ยเราต้องรู้ว่าเสาเนี่ยอาจจะมีคนอยู่เพราะฉะนั้นเดินให้ห่างเสาก่อนแล้วเมื่อห่างไปแล้วต้องคล้อยหลังต้องหันไปมองด้วยนะครับว่า
อืม มีใครหลบมุมตึกอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเขา พุ่งคนร้ายพุ่งออกมาจู่โจมหรือเปล่าเพราะคนร้ายส่วนมากจะจู่โจมจากทางด้านหลังเพราะเราไม่เห็นนะครับ
ค่ะค่ะ
เอ่อแล้วก็อย่างเคสกรณีน้องยิ้มเห็นว่าเข้ามาจากทางด้านหลังหรือว่าอาจจะเข้ามา
ค่ะเพราะว่าขึ้นมาดีก็เบาะหลังแล้วเออใช่ไม่ได้ล็อกรถเนอะน้องคงไม่ได้ล็อกรถตอนขึ้นรถมาหรือว่ายังไง
ด้านหลังแล้วใช่ไหมฮะ ถ้า เอ่อผมผมไม่ทราบนะครับแต่คิดว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าพอเขาเปิดประตูแล้วคนร้าย
เปิดตามเข้ามา
เปิดเข้ามาเหมือนกันจากด้านหลังแล้วก็ล็อกนะครับที่จริงจังหวะ
เออรวดเร็ว
คนร้ายเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้เขาประชิดตัว สมมติว่าเห็นคนร้ายเข้ามาถ้าโดนโดนคนร้ายจี้จากทางด้านข้างสมมติเขาผลักให้เราเข้า
ค่ะ เข้าข้างในอ่ะฮะค่ะ
เข้าไปรถ ใช่ไหมฮะ มันอาจจะมีสอง สองสามเคสถ้าผลักจากด้านประตูคนขับให้เราไปนั่งคู่แล้วเขาจะขับเองเนี่ยนะครับถ้าสมมติเขาผลักแล้วถ้าเราดูแล้วไม่มีอาวุธเนี่ย
ค่ะ
ให้รีบหนีออกไปก่อน
เปิดประตูอีกข้างหนึ่งลงเลย
ถูกต้องครับบางครั้งเรามัวแต่เสียดายทรัพย์สินบ้างกลัวชิงรถแย่งกุญแจอะไรกันอยู่ถูกทำร้ายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเอาตัวเองออกไปให้รอดสถานการณ์นั้นก่อน
มันจะไหวทันไหมเนี่ยคะก็ เออใช่ใช่ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อืมอืม
สามนาทีห้านาทีมันเป็นช่วงเวลาแห่งชีวิตเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะค่ะ
เอาตัวเองไปก่อน
อือฮึ
บางครั้งอาจจะคนร้ายสมมติว่าเขาอาจจะเข้ามาทางด้านซ้ายก็ได้
ค่ะ
แล้วก็บังคับให้เราขับรถไปนะฮะถ้าเขาเข้ามาแล้วยังไม่ทันไปชิดตัวเราเห็นปุ๊บต้องรีบออกไปก่อนเลยไปทางฝั่งตรงข้าม
ค่ะ อือ ฮึๆ ค่ะ
นะครับ
ๆ ๆ
ถ้ามาด้านหลังก็ออกไปแต่ด้านหน้านะครับแต่ถ้าปุ๊บปั๊บระยะประชิดตัวล็อกแล้วมีดจ่อนะครับดิ้นก็โอกาสที่จะถูกทำร้ายสูง
ค่ะ ล็อกแล้ว ค่ะ อือฮึ
นะครับอันดับแรกต้องมีสติ
ค่ะ
ครับเมื่อมีสติแล้วนะครับเจรจาต่อรองกับบุคคลพวกนี้นะครับ
อะฮะ
มีสองประเภทนะถ้าคนร้ายจะเข้ามาในลานจอดรถคือหวังประสงค์ต่อทรัพย์
ทรัพย์สินอะฮะ
กับถ้าข่มขืนแล้วด้วยใช่ไหมฮะถ้าเราถูกล็อกอย่างนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยตั้งสติให้ดีๆก่อนนะครับเจรจาต่อรองพี่จะอยากจะได้อะไรอยากได้ทรัพย์สินเนี่ยมีเยอะแยะเลยเดี๋ยว
ข่มขืน อืม อืม อืม
อยู่ในกระเป๋าให้ไปเลยทั้งหมดเลย
อะฮะ
นะครับแล้วก็บอกว่าท้ายรถยังมีโน้ตบุ๊กอีกเดี๋ยวจะไปเปิดให้นะแต่ถ้าช่วยจอดก่อนนะหรืออะไรก็ว่า
อะฮะ อะ ฮะๆ คือหาจังหวะที่จะหลุดออกมาจากการล็อกตัวตรงนั้นอืม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ายังไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าเขาล็อกคอต้องจำเป็นให้เราขับรถออกไปนะครับก็มันอาจจะมีผ่านจังหวะจุดที่ยื่นบัตรบ้างหรือมียาบ้างนะครับ
ยามอา เขาก็ต้องเอา มีดออก
ถ้าสติสติเรายังดีอยู่เนี่ยก็ต้องดูแต่ถ้าโดนจ่อล็อกเนี่ยอันตรายผมคิดว่ายังจำเป็นใช่ครับแต่ถ้าบางเคสสมมุติว่าคนขับเป็นคนขับแล้วก็เอามีดจี้เรานั่งข้างๆเนี่ย
อย่าดิ้นเลยเนาะเออ เอออย่างงั้น
เราก็ยังมีโอกาสรอดนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องขับรถต้องมีสมาธิในการขับรถนะครับเราก็ยังมีโอกาสรอดเพียงแต่ว่าดึงเวลาออกไปอย่าให้เขาทำร้ายร่างกายเราเท่านั้นเอง
เรายังมีโอกาสใช่ๆๆค่ะ อืม ค่ะๆอืม ค่ะ
ระหว่างทางเนี่ยมันยังมีโอกาสอีกเยอะแยะ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นพอเราต่อรองคุยกันแล้วว่าเขาอยากจะได้ทรัพย์สินหรืออะไรถ้าอยากได้ทรัพย์สินโอกาสเรารอดเรามีสูงแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะให้เลยนะเดี๋ยวไปจอดรถหน่อยเดี๋ยวกด
เอาไป อาอะฮะ ค่ะ
เอ ที เอ็ม ให้อีกหาแบงค์หน่อยสิช่วยขับรถไปเจอที่แบงค์นะครับพยายามหลอกล่อเพื่อให้เขาสนใจกับทรัพย์สินเรามากกว่านะครับ
อืม ๆ ค่ะๆ อืม ๆเพราะฉะนั้นมัน จริง ๆ ถึงจุดนั้นเนี่ยมันชิงไหวชิงพริบว่ากันว่าใครมีสติมากกว่ากัน เพราะว่าจริง ๆโจรก็อาจจะฟังท่านรองผู้กำกับฟังอยู่เหมือนกันว่า
ถูกต้อง
เออ ถ้าเกิดเจอแบบนี้เขาก็จะต้องระมัดระวัง
ใช่ ครับ
คือ ณ จุดหนึ่งเนี่ยในที่สุดแล้วคนที่มีสติครบถ้วนที่สุด
ครับ
ก็น่าจะเป็นฝ่ายที่รอด
ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเขาอยากได้ทรัพย์สินเขาคงไม่อยากทำร้ายเราอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะที่มันชุลมุนกันส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่คนร้ายเผลอเสมอเพราะฉะนั้นเราจำเป็นถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเป็นรองอันตรายเนี่ยต้องตั้งสติให้ดีๆไว้ก่อนนะครับ
มากที่สุดนะคะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ๆหาจังหวะไว้
ระหว่างทางยังมีโอกาสตะโกนให้ใครช่วยหรือกระโดดออกไปนะครับ
อืม ค่ะ ถ้าจ่ออย่างงั้นอย่าไปดิ้นเลย <chuckles>
อย่าดิ้นนะครับ
อันตรายที่สุดเลยอา
รอ รอไปเรื่อยๆจนกว่าเมื่อถึงจุดที่สามารถที่จะเจรจาต่อรองให้เขาเผลอหรือว่ามือเขาห่างออกจาก
ค่ะ ค่ะคอเราเออ
คอเราเนี่ย ก็ต้องเล็งไว้แล้วด้วยว่าเราจะต้องหาอะไรเตรียมป้องกันในการเอามือปัดแทรกเข้ามาระหว่างมีดกับคออะไรเงี้ยนะฮะเพื่อจะ
อืมค่ะ อืม ค่ะๆ เออน่าสนใจ
ปัด นะครับหรือว่าถ้าเรามีเอกสารมีสมุดหนังสืออะไรก็
ค่ะ
แทรกเข้ามาได้
เสพเข้ามา อาเป็นการกั้น
อาจจะ อ่าก็คือว่าชี้ให้เห็นเฮ้ยพี่ระวังรถอันนี้หันเบี่ยงเบนความสนใจของของคนร้ายให้เขาหันไปอีกทางนั้นเราก็รีบหนีหรือว่าป้องกันเอามือแทรกเข้ามาไม่ให้ให้มีดปาดอาจจะโดนแขนบ้างแต่ว่าก็จะไม่โดนลำคอสำคัญ
ค่ะ ค่ะ เออเออ ค่ะ เออ ไว้ไว้เดี๋ยวท่านรองช่วยหาครูฝึกป้องกันตัวเองเบื้องต้นมาเดี๋ยวเผื่อสอนแนะนำให้ท่านผู้ชมไว้ป้องกันตัวเอง
ครับ ครับยินดีครับ
เล็กๆน้อยๆนะป้องเบื้อง
ครับผม
เบื้องต้นว่าเราควรจะป้องกันอะไรยังไงบ้างนะคะจะได้เป็นโอกาสในการที่จะลดความเสี่ยงให้กับเราด้วย
ครับ ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าแม้ว่าจะมีภัยเกิดขึ้นแต่ก็มีผู้หญิงหลายคนที่รอด
ครับ
เพราะมีสตินี่แหละ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเรื่องสติ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านรองผู้กำกับการ ห้า กองบังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งนะคะ ในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยผู้หญิงขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ท่านพันตำรวจโทโชติวิเชียรวิเชียรโชติค่ะ เอาล่ะไปชมเด็กคิดเด็กทำกัน เมื่อสักครู่คุยกันไปเรื่องของอาหารก็บอกว่าเมืองไทยเป็นสวรรค์ของอาหารจริงๆเลยนะคะที่เพราะว่าหาทานอาหารที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แต่สะอาดหรือเปล่าไปติดตามชมจากเด็กคิดเด็กทำกันค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ในยุคปัจจุบันที่มีแต่ความเร่งรีบเช่นนี้ทำให้หลายคนมองหาร้านอาหารริมถนนเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด แต่ทราบไหมคะ ว่าอาหารเหล่านี้อาจเป็นอันตรายสำหรับเราได้ค่ะ
มันก็สะดวกดีอะค่ะ แล้วก็เร็วด้วย ไม่ต้องมานั่งรอ ก็ยืนซื้อก็ได้เลย
มันสะดวกอะค่ะ มันอยากกินก็บางทีก็นั่งนั่งกินเลย มันหิวอะ
สะดวกแล้วก็แบบ มันเหมือนกับว่ารวดเร็วอะเนาะไม่ต้องไปยืนรอเขานานอะไรอย่างเงี้ยตามร้านอาหารเนี่ยมันก็รอนาน
อาหารริมถนนอาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค เนื่องจากร้านอาหารริมทางเหล่านี้ มักมีทำเลที่ตั้งใกล้ถนนที่มีการจราจรหนาแน่น หรืออาจจะตั้งอยู่บนบาทวิถีริมถนน ซึ่งผลการสำรวจของสำนักวิจัย เอ แบค โพล เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าลูกค้าเคยพบสิ่งแปลกปลอมในอาหารร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหก ระบุเคยเจอเส้นผมหรือขน รองลงมาคือร้อยละ สามสิบหกจุดเจ็ด พบฝุ่นหรือก้อนหิน ร้อยละ สามสิบห้าจุดหก พบหนังยาง ร้อยละ สามสิบสอง พบแมลง และร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า พบเศษอุปกรณ์ทำความสะอาด เช่นฝอยขัดหม้อเป็นต้นค่ะ ซึ่งนอกจากอาหารที่วางจำหน่ายริมถนน มักจะเปิดโล่งให้ผู้ซื้อได้เลือก โดยไม่มีสิ่งปกคลุม หรือป้องกันการปนเปื้อนของฝุ่นละอองแล้ว ควันไอเสียจากเครื่องยนต์ ก็เป็นต้นเหตุหนึ่ง ที่สามารถซึมเข้าไปในปอดของเราระหว่างการนั่งทานอยู่ในบริเวณนั้นอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ผู้บริโภคเกิดความเสี่ยงจากการได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายเราค่ะ เห็นข้อมูลแบบนี้แล้วผู้บริโภคอย่างเราต้องช่วยตัวเองโดยการตระหนักถึงความปลอดภัยของอาหาร และเรื่องร้านอาหารที่ปฏิบัติถูกสุขลักษณะด้วยนะคะ น้องอุ้มเด็กหญิงธนชาพันโกศลเด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วฝีมือแม่ครัวไทยนี่สุดยอดอาหารส่วนใหญ่อร่อยทั้งนั้นเพียงแต่ว่าปัญหาเรื่องของความสะอาดความถูกสุขลักษณะซึ่งเราละเลยอย่างยิ่งนะคะ
หลายคนก็เลยจะเน้นรับประทานอาหารทำเองอย่างพี่หญิงนี่จะทำอาหารที่บ้านเองทุกมื้อเลย
ทำอาหารเองใส่ปิ่นโตมาทานตอนเช้า
น่ารักเห็นว่า
ใช่ครับทำเองแล้วบอกว่าไม่อร่อยก็ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าทำเอง
ทำเองไม่รู้ละป่ะ
ที่สำคัญเพิ่มมาให้พวกเราสักสี่ห้าเถาเพราะเรา
ให้ช่วยลองชิมว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
ให้พี่เป็น delivery เลยนะคะ
อาจารย์ต่างประเทศค่ะ